อาจารย์บ่ให้เนาะ
กระจับให้อยู่นี่เด้อบ่ได้เนาะ <laughs> กระจับอยู่ไวๆเดี๋ยวเอา หนึ่งสองสามอันนี้ นี่ที่ระลึกเด้อหลวงพ่อโสธร วันนี้เอาหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดได้ไม่ออกเด้อ รุ่นนี้ 5,000 บาท โอ้ 10,000 บาทเด้อเป็นแร่เล็กน้ำพี แร่เล็กน้ำพีได้ไม่ออกเด้อนี่เด้อหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด โอ้ยังขังเลยบัดนี้
เออเดี๋ยวสิให้
เป็นแร่เล็กน้ำพี จับไม่ได้เด้อเอาแอนแอนแอนออกมาแล้วโอ้ยหน่อยลงหน่อย ไม่ได้เด้อไปได้ก็ได้แร่เล็กน้ำพีได้ไม่ออกเด้อ ได้แก่ สองหลักคือเอาสูงสูงไปละ
สองหลังนี้บ่
94ไอ้เนาะ94เนาะ
นางมัลลิกาชัยตะวงศ์
บุ
มัล้ลิกา
ย
ชัยตะวงศ์
บ้านน้ำบ้านสวน
นางบัดสวน
แม่วาดแม่วาดมาแม่บุญ
แม่นบ่ มัลลิกาบ่นี่
แมนมาริกา
ชัยตะวงศ์
ได้แต่วง แมนบ่แมนบ่
มาแล้วคุณ
โอ้อันนี้
โยมบุญ
บ้านน้ำสวนบ้านสวนอยู่ข้างวัดนี่เด้อ น้ำดื่มบ้านสวน ลงน้ำไม่ออก ได้ อู้เหยียบน้ำทะเลจืด
ขายน้ำจืดพอดีเนาะ
<laughs>
<laughs>
เนื้อเล็กน้ำพี่ไม่ออก เอา ของไผ่ดีกว่า ของร้านเสริมสวยปุ้ยบอกโอ้ปุ้ยเสริมสวยในบันดุงโอ้เพิ่นกลับก่อน
เอาฝาก
เอาเพิ่นมาเฮ็ดลงท่านให้ความเอาหนึ่งสองสามสาธุโอ้ยร้าน ปุ้ยเสริมสวย ในอำเภอบันดุงเฮานี่ล่ะ เพิ่นมาเฮ็ดลงท่านให้เฮาความ โอ้ย พระใกล้สิเบิดแล้ว เอาพระรุ่นนี้บาดนี้แห่งคักเลยบาดนี้ไม่ออกเด้อรุ่นบางอย่างคักเลย รุ่นรวยมหาศาล โอ้ยคักเลยบาดนี้
พันล้านแสนล้าน
รวยมหาศาลก็คือเป็นเนื้อสามกษัตริย์เฮือน ทองเงินทองแดง ราคา 5,000 บาท
บัดที่นี่
รวยมหาศาล
มหาศาลมัน รุ่นมหาศาล
อธิษฐานเด้อไม่ออกเด้ออธิษฐานเด้อ
ไอ้แม่เนาะ
อ้าว แอนแอน สามหลักบาดนี้โอ้มีสิทธิ์มีสิทธิ์สามหลักแล้ว ได้น้องกึ่งบ่น้อยเนาะ
แน่ๆเลย
ได้แก่หมายเลข102 ไผเนาะ102นี่เนาะ
นางจันทาทองบัวบาน341หมู่ที่6บ้านไม่บอกตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุง
หมู่หก หมู่หกนี่มันอยู่
หมู่6หมู่6 341ได้บ้านเลขที่
โอ้นี่เด็ บ้านน้องสองห้องโอ้ยเอา บ้านน้องสองห้องบู๊หลุนอย่างดีด้วยด้วยมหาศาล1 2 3สาธุ บ้านน้องสองห้องไม่ออกแต่บนบ้านดุงนี่ละ โอ้ผู้ใดบ่มาในมือนี่เสียใจเลยเนาะ
ผู้มาก
รุ่นบางอย่างครับว่าที่แล้วว่าสิแกหน่อยๆคนมาคนมาเนาะ
เสียใจเด้อ
ผู้มากเสียใจเบิด
เสียเด้อ
ผู้มากก็เสียใจ <laughs> ผู้มากก็เสียใจผู้มาเสียใจนั่นย้อนว่าของบ่ได้ <laughs> เสียใจเห็นบ่ อันนี้ หลวงพ่ออย่างน้อหลวงพ่อรวยอุ้ยอีกแล้วเด้อหลวงพ่อรวยเด้อบัดนี้เด้อเห็นบ่หลวงพ่อรวยวัดตะโกไหม รวยรวยเด้อไปเอาเด้อเอา สิรวยให้หลวงพ่อรวยกันนะใครสิได้เนาะ
รวยหลวงพ่อรวยค่ะ
อย่างนั้นแอนออกมาแล้วเด้อนี่บ่ได้ลำเอียงเด้อนี่เด้อ หมายเลข2หลักยังไม่ออก ได้แก่หมายเลข1โอ้ย71
คุณแม่นวลศรี พิมพิลมพิมพรพิลม บ้านดอนขี้เหล็ก
โอ้ยแม่นวลตัวนี่นามาแม่โคโยโคโยมาแม่โอ้แม่นวลบ้านดอนขี้เหล็ก แม่นวลนอนแล้ววะ
นอนแล้ว
ว้าย
อ้าวสละสิทธิ์เด้อ ต้องบอกสิจังสิลูก ลูก
รุ่นหลวงพ่อรวยแหมรวยไปนี่หานาทั้งพุ่นพุ่นพุ่นกล้อง อันนี้คือแม่นวลศรีพิมพรพิลมเนาะเอา1 2 3สาธุนี่หลวงพ่อรวยไปไปนอนรวยๆไปนี่เจ้า <laughs> นี่เพิ่นก็มาได้มือแรกเลยว่ามาโคโยโคโยนี่ถึงได้ซอยข่อยอยู่นี่ล่ะ เพิ่นอยู่บ้านดอนขี้เหล็ก หลวงพ่อ บุญงามโอ้บุญงามไหม บุญได้ละบัดนี้ เอาใส่ละ หลวงพ่อบุญงามแม่บอก จังหวัดกาญจนบุรีพุ่นเอา เนื้อทองแดง ราคา 1,000 บาท เอา แอนแอนออกมาแล้ว2หลัก ได้แก่หมายเลข68 68 68
คุณพี่มา คุณพี่ไมาย บุญฐานตาบ้านดอนขี้เหล็กคือเก่าล่ะ
ว้ายมาติดกันระบาดดอนขี้เหล็กระบาดเนี่ย3คนละดอนก็ได้ของควรที่เราล่ะ
สาธุน้ำกัน
หนึ่งสองสามสาธุ อันนี้เป็นสมเด็จวัดละข้างนี่แหละแม่ออกโอ้ยังงาม สามหลักแม่ออกสามหลักมีสิทธิ์มีสิทธิ์ ได้แก่หมายเลข184ไปเนาะ184
184นะก็เกือบจะหมดแล้วนะ
ผู้ใดมาลงสุดท้ายท้ายไปละไป
บ่มีหอดสื่อ
184
เบิ่งดูอายุใบอื่น
บ่มีซื้อก็อย่าเอาไหม เอาไหมเด้อซื้อบ่มีไหมเอาคือบ่มีซื้อวะ
บ่มีซื่อ
เอาไหมเอาไหมเอาเดี๋ยวกดไหมกดไหม มันบ่มีซื้อ
ๆบ่มี
เขียนไหมเขียนไหม ซื้อบ่มีเป็นว่างเปล่าไว้ เอาอย่างนั้นแน่นออกมาและเด้อมันบ่มีซื้อ อุ้ยหลักเดียวไม่ออก ไอ้น้อมาลงก่อนหมวยเนาะ หลักเดียวหลักเดียว หมายเลข7
โสภิตนภา พ่อประโคนบ้านโซกอำนวย คูณศูนย์
โซ่ กับน้อยอีกแล้วไอ้น้อบัดนี้นะ
โสภิตนภา พ่อประโคน บ้านโซกอำนวยเด้อเจดา
จะว่าเกได้เด้อ
แมน
แม่นี่ว่าห้วยคือสิโศกหมาเนี่ยเด้อนี่
แมน
<laughs> เอาอีหลีได้ไหมออกคนดวงดีกันดีอีหลีเด้ สามคนเหรอแม่
ลูกสาวก็ได้
ลูกสาวก็ได้แม่ก็ได้ลูกก็ได้อีกนี่ลูกสาวเราอีก
บ่ได้นอนแล้วเจ้ามื้อนี้มา
บ่ได้นอนแล้วสามแล้ว
มื้ออื่นนี่ต้อง
ผู้เดียวนี่แม่
จัดชุดใหญ่
อ้าวข่อยอุตส่าห์
ให้ได้ซะ
แม่ลูกสองคนเหรอลูกเราก็ได้สองคนเหรอ
สาธุค่ะ
เอามารับ
ที่แรกว่าสิบ่กันมา
สมเด็จ วัด
สา
สามสั้นเอาหนึ่งสองสามสาธุโอ้ยได้แต่พูดเดี๋ยวสาม แม่ลูกลูกแม่ โอ้คือแหกมาเนี่ย
ว่าอยากได้ผ้าห่ม
พี่
มื้อนี้แม่น่ะเอาแต่ผ้า
<laughs> ได้แต่พระ
มื้อแม่สิซื้อให้ดอก มื้อนี้เอาผัวย่า
ลูกจะได้พระแม่ได้รับพระพระ ลูกจะได้ผ้าห่ม แม่ก็จับได้แต่พระ
ลูกนอนไห้จนนอนหลับ
อยากได้ผ้าห่มเหมือนหนาวเล็กน้อย
มื้ออื่นแม่สิซื้อให้มื้อนี้เอาปู่ย่าไปเฮียน
โอ้ได้แต่พระเว้ย เอาต่อไป
พี่น้อง
เอาพระอีกแล้วเนี่ย
พ่อน่ะ
เอาพระเอา
นี่ล่ะค่ะ
หลวงพ่อโสธรเด้อไม่ออกแล้วเนื้อหวาน
มาเบิดครอบครัวค่ะ
เนื้อหวานเรื่องเด้อ
เอิ้นชื่อผู้ใดก็คือจั่งมีแต่แม่มารับแทนคน
เอาเนื้อหวานหลวงพ่อโสธร แอนแอนออกมาแล้วออก
นี่ละค่ะ
ค่ะ
มาแล้วจะเพิ่มรับเด้อผู้บ้านใดนะจะเพิ่มรับ
งามบ่ แม่นได้แต่ผ้า
ค่ะ
สาธุค่ะแล้วรวยน้ำกันกับพี่น้อง
สองหลัก
ค่ะสาธุค่ะเฮงๆรวยๆด้วยกันนะคะ
หมายแก่หมายเลข 92 ไม่ออก
พุ่นน่ะ
92
ค่ะ
นางสวัสดิ์ใจตะวงมาแม่หวาดมา
เอา ได้ใส่ตะวงอีกแล้วไม่ออก แม่หวาดใส่ตะวง โอ้ได้อีกแล้วของขวัญอีกแล้วร้านโล่งน้ำบ้านสวนเด้อไม่ออกเด้อ อันนี้คือเป็นของขวัญเป็นที่ระลึกได้เด้อที่ระลึกไว้ หนึ่งสองสามสาธุ เหลือองค์พระสามองค์เดียวไปที่หลัง
นั่งยังบ่ได้
เอายังน้องให้น้องเอาหนังสือบ่เหรอ
มื้อนี้แจกให้มื้ออีหลีเด้อมื้อนี้
เอา
บ่เหลือก็เอาไป
ของปู ปู ของปู โอ้สิได้แจกเบิดอีหลีล่ะเอาให้ได้เบิดทุกคนใช่ไหม
อยากนอนก็นอนไปเด้อ
เนี่ย เดี๋ยวอีกกรอบรูปกรอบใหญ่นี่ยังอีก4อันได้ไหมออก4อัน
เดี๋ยวเราสิว่า
ได้อีหลีล่ะน้องกุ้งมาเนี่ย เรียกของกรอบรูปปูสีโทยาสีโทมาเด้อ กรอบรูปนี่500 บาท แต่นั้นแน่นออกมาแล้ว สองหลักอีกแล้ว ไอ้นอบาทนี้เนาะ ได้แก่หมายเลข98เลขงามงาม98ได้ล่ะ98อ่านแล้วบอก แม่สานคุณทา โอ้แม่สาน พญดมคุณทามาเพื่อบันดุง รับแล้วบ่ รับบ่ แม่สานคุณทาได้กรอบรูปปูศรีสุโธยาศรีปทุมมา มูลค่า500 บาทนี่แหละองค์เพิ่นนางสององค์ในศาลนี่แหละ มาโอ้ยได้อย่างดีเลยเอาไปบูชาไว้เพิ่นยังมักรูปภาพอยู่ เรียน